ครับ สำนึกดีครับ
ครับสำนึกดีครับผม
เพื่อนๆทุกท่านนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอภูเวียง
ครับผมภูเวียงครับ
จังหวัดขอนแก่นนะฮะ
จังหวัดขอนแก่นนะครับผม
มาเยี่ยมสหายดินดินนะครับ
ครับผม
เพิ่งกลับบ้านมาสดๆร้อนๆเลยเนี่ย2 เดือน
เพิ่งกลับบ้านได้มา2 เดือนครับผมครับ
เพราะว่าโควิดทำให้กลับบ้านได้เร็วขึ้น
ครับผม
นะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูการจัดการแปลงของดินดิน เขามาเตรียมการไว้ตั้งแต่ปี 60 เนาะ
ใช่ครับเริ่มต้นปี60
พอวันนี้กลับมาบ้านก็พอดีเลยโครงสร้างเสร็จ ดูว่าโครงสร้างเขาทำอะไรไปบ้างนะครับ ดินเล่าให้ฟังหน่อยพื้นที่กี่ไร่ฮะ
พื้นที่4 ไร่ครับผมแล้วก็ทำออกแบบพื้นที่โดยการทำน้ำรอบพื้นที่ครับผม
อ๋อ
เป็นในรูปแบบของ เป็นรูปของไข่ดาวครับผมแล้วมองภาพก็จะเป็นรูปแบบของไข่ดาว
อ๋อ ครับ
ครับผม ไข่ขาวนี่ก็จะเป็นพื้นที่ไม้ผลไม้ป่าครับผมไม้เศรษฐกิจ
อ๋อ อ๋อ
ไข่แดงก็จะเป็นพื้นที่น้ำครับผม
อ๋อ
ไม่ใช่ครับไข่แดงก็จะเป็นพื้นที่ของ ที่อยู่อาศัยแล้วก็พื้นที่เพาะปลูกครับผม
อืม
จุดจุดจุดกั้นระหว่างไข่แดงกับไข่ขาวนี่ก็จะเป็นแหล่งน้ำครับผม
อืม
คร่าวๆของพื้นที่การออกแบบพื้นที่ครับผมประมาณนี้
แต่ดูจากภาพเนี่ยสระลูกนี้คือขุดเมื่อปี 60
ใช่ครับผมสระลูกนี้ขุดปี60ครับผม
อ๋อกว้างลึกมากไหม
กว้างประมาณ ความยาวประมาณสัก15ครับความกว้างกว่า15ความยาวก็ประมาณน่าจะ30ได้ครับผม
อ๋อ
แล้วก็ทำเป็นคลองรอบพื้นที่อีกที่หนึ่งครับผม
ครับ อันนี้เป็นโครงสร้างที่ทำชุดเดียวตอนปี 60 เลย
ใช่ใช่ครับ
ของรอบที่ก็ทำพร้อมกัน
ใช่ครับใช่ครับผม
อ๋อ แล้วก็มีเจาะบาดาลด้วยใช่ไหมฮะ
ครับผมมีเจาะบาดาลเพิ่มแล้วก็พลังงานแสงอาทิตย์เข้ามาครับผม
อืม บาดาลนี่เอาใช้ในบ้านด้วยแล้วก็เติมสระด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับบาดาลก็จะใช้ใน ทั้งอุปโภคและบริโภคครับผมไม่ใช่ครับทั้งใช้ในพื้นที่ทั้งใช้สอยครับผม
อ๋อ
ใช้ในครัวเรือนแล้วก็ใช้ในพื้นที่การเกษตรครับผม
ครับแผงสามแผงนี่ก็ จุดบาดาล
ใช่ครับ
ลึก 44 เมตร
ใช่ครับลึก44เมตรหย่อนขุดลงไป44ครับแต่เราหย่อน submerge ลงไปที่33ครับผม
ครับ ขึ้นมานิ้วครึ่งหรือนิ้วสอง
นิ้ว2ครับผม
ตอนนี้ถึงแม้ว่าเราอยู่ใกล้เขื่อนอุบลรัตน์แต่ว่าฝนมันไม่มากพอเนาะ
ใช่ครับน้ำฝนปริมาณน้ำฝนต่อปีมันน้อยครับมันทำให้น้ำไม่เพียงพอต่อ ความต้องการใช้ของคนในพื้นที่ครับผม
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าภาวะขาดแคลนน้ำ แห้งแล้งครับผม
ครับ
ไม่พอที่จะใช้ในการทำเกษตร
อ๋อ อันบางคนบอกว่าเอ๊ะพื้นที่ ชลประทานทำไมต้องขุดสระเนาะอันนี้ก็ชัดเจนแล้วว่าเพราะมันแล้งฝนมันน้อย
ครับ ครับผม ใช่ครับ
เขื่อนไม่ปล่อยน้ำมานั่นเอง
ใช่ครับผม
นั้นก็จำเป็นอยู่เองที่เราจะต้องทำ ระบบน้ำในแปลงอย่างของดินดินนี่นะครับ
ครับ
แล้วน้ำที่จะเข้ามาก็มีทางไหนบ้าง
มีจากน้ำฝนแล้วก็น้ำ หลักๆที่มีมาได้3อย่างก็คือน้ำฝนคลองชลประทานแล้วก็น้ำบาดาลครับที่เติมลงในพื้นที่ครับผม
ถ้าเขาปล่อยน้ำชลประทานสมมติฝนตกเยอะเราก็เอา
ใช่ครับผม
แต่เรามีสำรองแน่ๆแล้วคือบาดาล
ใช่ครับช่วงที่ฝนน้ำหลากแล้วก็จะมีพื้นที่เก็บน้ำฝนนะครับผม
ครับ
ช่วงที่ฝนขาดเราก็จะมีบาดาลเติมครับผม
แล้วการทำคลองรอบพื้นที่ดียังไงครับผม
การทำคลองรอบพื้นที่มันช่วยกระจายความชุ่มชื้นรอบพื้นที่ลดภาระของเราในการที่จะเราจะไปลด จะไปจัดสรรในรดน้ำอะไรพวกนี้ครับผมค
อ๋อื
อหนึ่งต้นไม้โตเร็วความชุ่มชื้นแผ่กระจายได้ทั่วถึงครับผม
อ๋อ
เราไม่ต้องไปทำแบบว่าเดินระบบน้ำหรือทำสปริงเกิลประมาณนี้ครับแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายเราลง
ครับ
ครับเพราะมันจะซึมออกทั้งสองข้างมันจะเพิ่มความชุ่มชื้นให้พื้นที่
อ๋อ ครับ
โดยรอบเลยครับผม
งั้นคลองไส้ไก่ที่บอกว่าเหมือนไข่ดาวนะฮะคลองไส้ไก่รอบพื้นที่ก็จะเหมือนไข่ขาว
ใช่ครับผม
ตรงไข่แดงก็จะเป็นที่พักที่อยู่อาศัย
แล้วครับแล้วก็พื้นที่เพาะปลูกครับผม
ครับ แล้วบ้านที่เห็นสีขาวๆหลังคาขาวนั่นคืออ้อมไปด้วยน้ำเนาะ
ใช่ครับผม
งั้นใครจะทำเนี่ยผมว่าการออกแบบ ต้องคิดตั้งแต่ช่วงแรกเลยเนาะ
ใช่ครับผม
นี่น้ำถือว่าเท่าๆกับดินเลย
ครับผมพื้นที่
บางคนบอกเฮ้ยน้ำเยอะไปไหมแหล่งเก็บน้ำใช่ไหม
ใกล้เคียงอะไรครับผม
เราคิดว่ายังไงฮะ
เอ่อ คือน้ำจริงๆอ่ะมันจริงๆมันต้องเยอะก็น่าจะเท่ากันแล้วก็ คือถ้าเป็นไปได้ครับว่ามันอยู่ที่ปริมาณการใช้ของเราในพื้นที่ของเราในกิจกรรมของเรามากกว่าครับผม
อ๋อ
ตามที่เราออกแบบหรือว่า แล้วแต่ละพื้นที่ครับผมแต่ส่วนพื้นที่ของผมมองว่าน้ำมัน
ครับ
คือโดยพื้นที่ของผมมันขุดลงลึกไม่ได้ แล้วผมต้องการกระจายน้ำให้ทั่วพื้นที่
อืม อ๋อ
ผมก็เลยทำน้ำรอบพื้นที่ครับผม
อืม
ครับผมแล้วก็ซึ่งมันก็เพียงพอต่อพื้นที่ที่เรามีอยู่ก็คือพื้นที่4 ไร่ครับผม
ครับ ช่วงแล้งที่ผ่านมาน้ำเราสามารถหล่อได้
ใช่ครับแล้งที่ผ่านมาน้ำรอดครับผมคือเพียงพอต่อการใช้เพาะปลูกครับผมแล้วก็ใช้
อ๋อ
ในสวนของเราครับผม
ครับ งั้นก็มีป่าดั้งเดิมอยู่บ้างเนาะที่เห็นจากภาพมุมสูงเนี่ย
ใช่ครับก็จะมีเป็นมะค่าแต้มีประดู่มี แล้วก็มีสะเดาครับผมหลักๆที่มีอยู่ในสวน
ครับ อืม
แล้วก็มีต้นจิกต้นลังบ้างนิดหน่อยครับผม
ฮะ จากเมื่อก่อนที่เป็นพื้นที่ที่เขายังไม่อยากเอากันนะเนาะเขาบอกเป็นที่หินที่โคก
ใช่ครับพื้นที่หินไม่สามารถจะปรับเป็นแปลงนาได้ครับผม
อ๋อ
ไม่สามารถที่ปรับเป็นแปลงนาได้เนื่องจากมีหินมันจะโผล่ขึ้นมาแล้วเวลามันจะเป็นปัญหาเวลาไถพรวนดินอะไรประมาณนี้ครับก็เลย
อ๋อ
ผมก็เลยมาจัดสรรเพิ่มน้ำเข้ามา ก็กลายเป็นว่าพื้นที่ที่แบบ
อืม
แห้งที่สุดกันดารที่สุดแล้วก็หินเยอะที่สุดกลายเป็นว่าเป็นพื้นที่ที่เขียวที่สุด
อืม ใช่แล้ว
<laughs> ณตอนนี้
นะตอนนี้
ครับผม
แล้วได้เห็นหมู่บ้านไกลๆคือหมู่บ้านโนนสำราญเนาะ
ใช่ครับบ้านโนนสำราญ
ก็ห่างจากหมู่บ้านประมาณกิโลเดียว
ใช่ครับตามถนนแดงๆไปเลยครับผมประมาณ
ตอนนี้ไม่นอนในบ้านแล้วมานอนนา
ใช่ครับมานอนที่นาประจำเลยครับผม
นี่เป็นสวรรค์บ้านนานะครับเหมือนนอนรีสอร์ททุกวันเลย
ครับผม
เราไม่ต้องไปเสียเงินค่ารีสอร์ทที่ไหนละ เอาที่นาพ่อแม่เราเนี่ยแหละเป็นรีสอร์ทซะเลย
ออกแบบให้เป็นแบบมีที่อยู่อาศัยแล้วก็พื้นที่ทำกิน
ครับ
มีป่าล้อมรอบครับผม
เบ็ดเสร็จลงทุนไปทั้งหมดเนี่ยทั้งรวมบ้านนี้ด้วยนะถ้ารวมบ้านหลังนี้ด้วยก็เท่าไหร่เนี่ยทั้งน้ำทั้งหมดเลย
อ๋อ ก็น่าจะประมาณบ้านนี้น่าจะ101,000นะ
อ๋อ
110,000
ครับ
ครับบ้าน110,000แล้วก็ ระบบน้ำก็ประมาณสัก150,000ประมาณนี้ครับผมไม่เกินนั้น
รวมขุดด้วยนะ
ใช่ครับรวมขุดด้วยครับ ก็เฉลี่ยตีไปอ่ะหลักๆก็น่าจะประมาณ200,000 200,000กว่า ครับทั้งระบบน้ำทั้งระบบอะไร
ถามว่าคุ้มไหม
คุ้มมากครับผม บางทีผมยังนึกเสียดายเลยโอ้ยบ้านทำตั้งเยอะไอ้ ระบบน้ำนี่ถ้าจะเพิ่มแบบนี้ถ้าเกิดเราพื้นที่กว้างกว่านี้ครับทำระบบน้ำให้มัน ควบคุมตามพื้นที่มันจะดีมากเลยครับผม
อืม
เพราะว่ามัน เงินหลักแสนแสนสองแสนเนี่ยผมว่ามันลงทุนแล้วพวกความยั่งยืนแล้ว เรามีน้ำใช้ตลอดทั้งปีนะครับมันผมว่ามันคุ้มเกินคุ้มครับผม
อืม เนาะ
เพราะว่าเราไปใช้อย่างอื่นที่มันแบบใช้แล้วหายไปอ่ะ
ครับ
โดยกิจกรรมต่างๆของเราอ่ะ มันใช้แล้วหายครับแต่อันนี้เราลงทุนมาเนี่ยมันมีแต่เพิ่มจำนวนเพิ่มปริมาณเพิ่มมูลค่าให้เราครับ
อืม รถที่ซื้อมาที่ขับอยู่ในรัฐคันละเท่าไหร่
คันละ600,000กว่าครับ
คันละ600,000เงิน600,000ยังออกรถได้ทำมาแล้ว
ใช่ครับผม
เออแล้วส่งหมดแล้วด้วย
ใช่ส่งหมดแล้วครับผม
เออ เดี๋ยวจะมาพัฒนาที่ดินบรรพบุรุษเรา มันน่าจะทำได้นะ
ใช่ครับผมว่ามัน การปรับเปลี่ยนพื้นที่ให้มีแหล่งน้ำเนี่ยมันคุ้มเกินคุ้มอะครับเพราะว่าถ้ามีน้ำแล้วเนี่ยโหแบบ
อืม
ความชุ่มชื้นของพื้นที่แม้กระทั่ง พืชผักที่เราปลูกต้นไม้หรือแม้กระทั่งเจ้าของพื้นที่อ่ะ
ครับ
มัน ความรู้สึกตรงนั้นมันได้เยอะกว่าครับมันคุ้มค่ามากกว่า
อืม มีความ
เราสามารถที่จะ คือถ้ามีน้ำเนี่ยมันทุกชีวิตสามารถอยู่ได้ครับผมไม่ว่าจะเพราะคนสัตว์หรือว่าสิ่งต่างๆครับผม
ครับ
ครับ
นั้นจะถามว่าคุณมีเงินไหมเนี่ย คุณออกรถได้คุณก็มีเงินเหมือนกันแหละ
ใช่ครับผม
แต่ประเด็นว่าคุณจะเอาเงินไปใช้กับอะไรมากกว่า
ใช่ครับคุณจะลงทุนในรูปแบบไหนของคุณมากกว่า
อ่า เนี่ยคือการลงทุนของชีวิตเพื่อความยั่งยืน
ใช่ครับ
ไปดูใต้ถุนบ้านทุกคนน่ะใต้ถุนบ้านนี่มีรถกระบะหมดแหละ
ใช่ครับ
อย่างน้อยคุณก็ออกได้6-7 แสนนะ
ใช่ครับ
แต่จะมาทำความอุดมสมบูรณ์ให้พื้นที่ตัวเอง นะครับถ้าทำแล้วความสมบูรณ์ก็เกิดแก่ตัวท่านนั่นแหละเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ไม่เกิดกับตัวพวกเราหรอก นะฮะก็ลองคิดกันไปดูนะฮะพี่น้องทุกท่าน ถ้าติดต่อดินดินก็ Facebook ดินดินเนาะ
Facebook ดินดินภาษาไทยธรรมดาครับผม
อ๋อครับผม <coughs> มาบินโดรนเรากลับมาแล้วนะฮะ บินขยับมาทางนี้หน่อย โอเค อยู่ <coughs> ตำบลกุดขอนแก่นนะครับพี่น้อง
ครับผมบ้านโนนสำราญครับผม
โดนสำราญกุดขอนแก่น ภูเวียง นะครับใครสนใจยังไงก็ติดต่อที่ Facebook ดินดินหรือเบอร์โทรอะไรนะ
0860986016 ครับผม
โอเคขอบพระคุณมากครับ
ครับสำนึกดีครับผม
สำนึกดีครับผม